ขมือกันขมือนขมือมือขมือขมือม่ขมือม่ขมือมเอาให้นีขอมือได้มาเร็วขมือเร็วด i วดิิวเห้นี่ยเดมือนาะเฮ้นขดมือมือมาเร็วลูกบ้าข่นขมือกันนะขมือขมืออือน่ารักมากเลยอือํา ของชอบเขาขนมครกขมือกันขมือกันขมือกันเร็วน้ำแข็งหอนแหงเขาเมือกันเขามือกันเร็วเขามือกันเร็วเขามือกันเร็วเขามื่อเร็วอยมาเร็วเร็วเร็วเขาเมือป้ไหวแล้วเพิ่นเด้าได้ Am... Um. Hmm... <laughs>